กระจกบานโตๆอย่างกับรถตู้ปลา เครื่องไฮบริดสุดประหยัดพื้นฐานเดียวกับ Accord ปรับเบาะชิดนั่งจูจีกับคนข้างๆได้ด้วยนะ ผมเชื่อว่าใครหลายคนนะครับกำลังมองหารถครอบครัวนะใช้สำหรับแบบส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้แต่จะซื้อ Toyota Alphard คันก็ใหญ่เกินไปนะครับจะขับเองก็กระไรอยู่ไม่ค่อยคล่องตัวเวลาขับในเมืองนะครับพอดีเลยนะวันนี้เราได้รถคันหนึ่งครับมาจากอีตันกรุ๊ปนั่นก็คือ Honda Stepwagon นะครับ ต้องบอกว่าโฉมนี้ครับเป็นเจนที่หกแล้วเขามีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยขับจริงจะเป็นยังไงที่สุดจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับ Honda เขาออกแบบภายในห้องโดยสารเก่งอยู่แล้วนะครับเรื่องความอเนกประสงค์นะอย่างคันนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านหรือเป็นห้องเก็บของเคลื่อนที่นะครับสังเกตได้จากที่วางแก้วน้ำหรือที่วางขวดน้ำเนี่ยคันนี้วางได้ถึงสิบห้าใบนะครับเรียกได้ว่านั่งเนี้ยมีน้ำหวานคนละสองแก้วดูดใกล้เป็นเบาหวานกันไปเลยนะครับด้านหน้าเนี้ยวางได้ถึงห้าใบนะเบาะแถวกลางครับวางได้หกใบและเบาะแถวสามวางได้ถึงสี่ใบนะอันนี้ยังไม่นับช่องเก็บของนะครับด้านหน้าเนี่ยมีช่องเก็บของถึงสองชั้นนะเก๊ะเนี่ยรวมถึงที่วางมือถือนะครับทั้งซ้ายและขวาก็สามารถวางได้ที่เก็บของตรงแผงประตูหน้านะครับหรือว่าเป็นเบาะแถวกลางเนี่ยมีที่สอดครับโทรศัพท์มือถือระหว่างชาร์จได้ทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวาเออไม่ธรรมดาเลยที่เก็บเอกสารครับข้างหลังของเบาะนั่งก็ยังให้มานะครับเรียกได้ว่าที่เก็บของเนี่ยเยอะมากๆอันนี้ยังไม่นับนะครับตรงแถวๆคอนโซลข้างคนขับนะโอ้โหมีช่องที่กว้างและลึกมากๆนะครับและไฮไลท์ของเขาครับคือเบาะแถวสามนะมันสามารถปรับพับเนี่ยเป็นโต๊ะทำงานได้ด้วยระหว่างรอลูกนะครับเลิกจากโรงเรียนหรือว่ารอคุณภรรยาช้อปปิ้งแบบนี้ก็สามารถนั่งทำงานแอร์เย็นๆไปได้ในรถนะครับอันนี้ยังไม่นับนะเราแกะแผงออกมาเนี่ยมีที่ซ่อนเงินคุณภรรยาอีกหลายช่องเลยนะครับ คันนี้ครับเหมือนกับห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่นะครับเบาะแถวสองเนี่ยไงยกโซฟาในบ้านมาไว้ในรถคันนี้เลยเรียกได้ว่าเบาะมันใหญ่นะครับแล้วมันก็สามารถเลื่อนถอยหลังได้เยอะมากๆและที่สำคัญครับสามารถปรับที่รองน่องได้ด้วยขนาดผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะปรับตำแหน่งที่ผมขับดูช่วงขาเนี่ยยังเหลือเยอะขนาดนี้เหยียดแข้งเหยียดขาได้สบายวางแท็บเล็ต iPad ครับนั่งดูหนังได้เพลินๆนะครับรวมถึงช่องชาร์จเนี่ยให้มาถึงหกจุดรอบคันครอบคลุมเบาะทั้งสามแถวและมี power outlet อีกสองช่องนะครับรองรับกำลังไฟสูงสุดช่องละหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์โหและกระจกมันโปร่งมากอ่ะมันสบายนะครับรวมถึงนี่มีม่านมาให้ด้วยที่เบาะแถวนี้นะครับ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เรื่องการพับเบาะครับต้องบอกว่า Honda Stepwagon เนี้ยทำได้ดีกว่าคู่แข่งนะครับอย่าง Toyota Noah Voxy ได้ดีมากๆเลยนะ เบาะแถวกลางครับสามารถปรับห่างหรือปรับชิดได้ด้วยนะปรับชิดถ้าเกิดอยากนั่งกันสามคนแบบนี้หรืออยากจะจู๋จีใกล้ชิดกันนะครับหรือว่าปรับห่างเพื่อให้มีพื้นที่ตรงโถงตรงกลางครับเดินเข้าเบาะแถวสามก็สามารถทำได้นะอีกอย่างหนึ่งคือคนที่นั่งเบาะแถวสามเนี่ยครับสามารถเลื่อนปรับเบาะแถวสองเนี่ยเลื่อนขึ้นหน้าหรือถอยหลังจากสลักด้านหลังเบาะได้เลยเออถือว่าเขาคิดมาดีจริงๆนะแล้วก็เบาะแถวสามครับอันนี้เป็นไฮไลท์เด็ดของเขานะครับนอกเหนือจากการปรับเอนที่เรียกว่าแทบจะปรับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยเป็นโต๊ะทำงานได้แล้วนะครับคือมันสามารถพับลงไปเรียบกับพื้นตัวรถได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของถือว่าเขาดีไซน์ mechanic ได้ดีมากๆแม้ว่าจะต้องแลกนะว่ายางอะไหล่คันนี้หายไปนะครับเพราะต้องเอาไว้เนี่ยเป็นหลุมสำหรับการพับเบาะก็ตามแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนอกจากนี้ครับการวางเบาะเด็กนะครับ ไอโซฟิก เนี่ยก็สามารถวางได้นะครับทั้งเบาะนะแถวกลางหรือแถวสุดท้ายก็สามารถวางได้ด้วยเช่นกันนะเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าขับจริงจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเราไปลองขับกันเลยครับ ไป ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เก้าจุดแปดห้า วินาที แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ แปดจุดหกห้า วินาทีดูใช่ย่อยเลยนะรถพ่อบ้านแบบนี้ โหอัตราเร่งฮะถือว่าแซ่บมากนะสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเท่ากับ สี่ segment ในบ้านเรายังไงอย่างนั้นเลยนะครับส่วนหนึ่งนี้เป็นเพราะว่าขุมพลังของคันนี้นะที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดพื้นฐานเดียวกับที่อยู่ใน Civic กับ Accord ในบ้านเรานะครับแต่ว่ารหัสเครื่องยนต์จะต่างกันนิดนึงเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเบนซินนะครับสองลิตรสี่สูบรหัส แอล เอฟ เอ เอช สี่ นะครับผมให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้าแรงบิดสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเมตรนะครับทำงานคู่กับมอเตอร์สองตัวตัวหนึ่งเป็นมอเตอร์ปั่นไฟตัวหนึ่งเป็นมอเตอร์ครับขับเคลื่อนตัวรถนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะให้กำลังสูงสุดส่วนของมอเตอร์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าแรงบิดสามร้อยสิบห้านิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที เป็นเกียร์ไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้นะครับเหมือนที่อยู่ใน Honda ซี อาร์ วี บ้านเราแบบนั้นเลยนะใช้งานก็ค่อนข้างง่ายอาจจะต้องเรียนรู้นิดหน่อยแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้งานได้สะดวกนะครับทำให้อัตราเร่งของตัวรถโอ้โหดีมากนะเรียกได้ว่าเหยียบเมื่อไหร่ปุ๊บมานะครับแต่ว่าตัวรอบเครื่องนี้มันไม่มีการกวาดรอบให้นะครับเวลาเหยียบคันเร่งจมสุดนะมันจะค้างไว้ที่รอบสุดเป็นแบบนั้นเลยนะก็คือไม่เหมือนกับ Civic บ้านเราที่จะกวาดรอบแบบ แบบนี้ให้ top speed คันนี้ครับถูกล็อกเอาไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเราลองให้ทุกคนดูแล้วนะไม่ต้องไปลองกันนะครับพอถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าปุ๊บแล้วมันก็จะค้างอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าแบบนั้นนะครับก็ถือว่าแบบซิ่งใช้ได้เลยนะสำหรับรถครอบครัวแบบนี้แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนนะความจุใหญ่เหมือนกันนะ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวน่ะถือว่าใช้ได้เลยสำหรับรถไฮบริดแบบนี้นะครับ เลยทำให้ตัวรถเนี่ยถือว่าค่อนข้างประหยัดนะโดยเฉพาะการขับในเมืองนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร สามารถเห็นได้จริงนะขึ้นอยู่กับน้ำหนักเท้าของเราด้วยเพราะว่ามันมีการปั่นไฟเก็บไฟในแบตแล้วก็เอามาใช้เวลาขับคันคลานตัวอยู่ตลอดเวลานะถือว่าประหยัดทีเดียวนะครับตัวรถเนี่ยถ้าแบตเหลือสองขีดจากสิบขีดนะครับเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟเก็บเข้าแบตเตอรี่พอถึงสามขีดปุ๊บก็จะหยุดปั่นไฟนะปั่นไฟสี่สิบวินาทีสามารถจอดนิ่งๆให้แอร์ติดได้ถึงสองนาทีสี่สิบวิอุ้ยใช้ได้เลยนะสำหรับรถยนต์คันนี้แต่ถ้าขับทางไกลครับอาจจะกินน้ำมันหน่อยนะก็ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรตัวรถรองรับน้ำมันสูงสุด อี สิบ นะเติม อี ยี่สิบ ไม่ได้ถังน้ำมันครับเต็มเนี่ยจุ ห้าสิบสอง ลิตรเหมือน Toyota Noah Voxy เลยนะวิ่งได้ไกลเนี่ยน่าจะมากกว่าเจ็ดร้อยกิโลเมตรแน่ๆถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะครับช่วงล่างนะครับคันนี้ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะช่วงล่างหลังเป็น Torsion Beam คันแข็งนะครับแต่ถือว่าซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากๆนะเราเคยขับ Kia Carnival ครับรถคันโตๆแบบนั้นเนี่ยอิสระสี่ล้อเนี่ยที่เราชมนักชมหนานะคันนี้เฮ้ยไม่แพ้ Kia Carnival เลยนะครับช่วงล่างเนี่ยถือว่าทำได้ดีเวลาเข้าโค้งอาจจะมีการโยนตัวบ้างถ้าเราหักเข้าโค้งกระทันหันนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างสูงจากพื้นถนนนะครับแต่โดยรวมเนี่ยโอ้โหสบายนะครับไม่ว่าจะนั่งแถวหน้านั่งแถวกลางแถวท้ายอาจจะมีโยนกระเด้งกระดอนเพิ่มเติมกว่าด้านหน้านิดนึงแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าขับขี่สบายทุกคนในบ้านนี่ชอบแน่นอนนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่ได้เบานะเหมือนรถ city car แบบนั้นนะครับมันจะมีความคล้ายหรือใกล้เคียงกับ Civic แง่ละดูรูปทรงพวงมาลัยดิก็คล้ายกันนะเหมือนแบบเอาพวงเดียวกันมาเลยก็ว่าได้นะครับพวงมาลัยจะค่อยๆหนักขึ้นเมื่อเราขับที่ความเร็วสูงถือว่าหน่วงน้ำหนักได้ดีนะครับตรงกลาง center feeling เนี่ยถือว่าดีมากเนี่ยลองหักให้ดูนิดนึงนะครับตอนนี้ความเร็วแปดสิบนะดูหักซ้ายหักขวาดูดิมันมีความแม่นยำดีมากนะครับขับออกต่างจังหวัดสบายหายห่วงรัศมีวงเลี้ยวไม่ได้ถือว่ากว้างมาตรฐานรถ สี่ segment ทั่วๆไปนะครับก็สามารถกลับรถถนนสองเลนสองเลนครึ่งเนี้ยได้ดีไม่ได้ขับยากอะไรเลยนะครับคุณผู้หญิงขับได้ง่ายคุณผู้ชายขับได้ดีแน่นอนสำหรับเบรกนะครับคันนี้เวลาเราปล่อยคันเร่งนะครับตัวรถจะมีการชะลอความเร็วพร้อมกับปั่นไฟเก็บเข้าแบตเตอรี่รถเนี่ยเอาไว้อยู่นิดนึงนะครับมันก็สไตล์รถไฮบริดยุคใหม่ๆเป็นแบบนั้นนะแต่ส่วนตัวผมว่าตัวเบรกเนี่ยมันค่อนข้างลึกคือเรากดไปเนี่ยครึ่งหนึ่งครับตัวรถยังไม่ค่อยชะลอความเร็วสักเท่าไหร่นะเราต้องกดไปอีกครึ่งจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันถึงจะเริ่มหน่วงความเร็วมากขึ้นการเบรกแบบนี้มันได้เปรียบในเรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับแต่ก็ต้องแลกมานะสำหรับใครที่แบบต้องการเบรกแบบสปอร์ตนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านขาซิ่งขับจี้ขับประชิดคันหน้าอันนี้จะต้องระวังกะระยะเบรกดีๆต้องเบรกล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสชนคันหน้าเนี่ยมีสูงเหมือนอยู่เหมือนกันนะแม้ว่าคันนี้จะให้เบรกมาเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อก็ตามนะระมัดระวังนิดนึงนะครับ สำหรับภายในกับจอมาตรวัดนะครับคันนี้ให้มาเป็นแบบ Full Digital นะ สิบจุดสอง นิ้ว เหมือนที่อยู่ใน Civic อย่างนั้นเลยนะครับและดูจอเขาสิสามารถแสดงได้ด้วยนะว่ารถคันหน้าเราขับตามคันไหนอยู่นะครับเวลาเปิด Cruise Control ซึ่งอันนี้เป็นแบบ Adaptive นะอย่างตอนนี้ครับข้างหน้าเนี่ยมันบอกว่าเป็นรถบรรทุกนะฮะ <laughs> ไปดูนะ Camry เออหรือว่า Camry มันแบบจุได้เยอะไงมันเลยมองว่าเป็นรถบรรทุกนะฮะแต่ดีดูครับเลนข้างๆเนี่ยมันรู้นะว่ามีรถอยู่กี่คันอะไรไงบ้างถือว่าทำงานได้ดีเรดาร์เขาก็ทำงานใช้ได้อยู่นะครับส่วนจอกลางคันนี้นะจริงๆแล้วสเปคญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีจอกลางมาให้อย่างคันนี้เขามาติดจอเองนะเป็นจอ Android นะครับก็ต้องลองคุยกับทางศูนย์ดูนะว่าจอที่ติดมาเป็นยังไงซึ่งจอ Android อันนี้ก็ยังทำงานคู่กับปุ่มควบคุมพวงมาลัยได้อยู่นะเพิ่มลดเสียงนะหรือว่ากล้องหลังเนี่ยก็ทำงานได้โอเควัสดุการตกแต่งภายในต้องบอกว่าคันนี้ส่วนใหญ่ใช้เป็นหนังเทียมนะครับแต่ว่าคอนโซลด้านหน้าสเปคญี่ปุ่นดีมากเลยดูสิครับโอ้คอนโซลตรงนี้หุ้มหนังเดินตะเข็บได้จริงนะตรงนี้อาจจะเป็นหนังแท้นะเหมือนกับหนังที่หุ้มพวงมาลัยอยู่นะครับและจุดเด่นของเขาคอนโซลตรงนี้ ไปจนถึงข้างหน้านู้นน่ะตรงนี้หุ้มหนังหมดทั้งแผงเลยโอ้โห Made in Japan มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับถือได้ว่าวัสดุเนี่ยโอเคแผงข้างก็ยังมีแบบบุนุ่มบุหนังมาให้แม้ว่าจะมีพลาสติกบางชิ้นนะครับเช่นชิ้นบนชิ้นข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับตัวปุ่มด้านหน้างานดีไซน์เนี่ยจะมีความคล้ายๆกับ Honda Civic อ่าที่เขามักใช้เป็นดีไซน์ language ยุคใหม่นะครับดูนะครับตาข่ายแบบหกเหลี่ยมแบบนี้นะรังผึ้งนะครับแต่อันนี้ไม่ได้เป็นแบบโลหะนะครับเป็นพลาสติกนะแล้วก็ช่องแอร์ปิดแบบนี้ได้ด้วยเลื่อนซ้ายสุดปุ๊บอ่าก็จะปิดไปเลยนะครับก็ใช้งานง่ายนะอเนกประสงค์ดีนะครับปุ่มไฟฉุกเฉินตรงนี้ให้มาแอร์ตรงนี้ครับเป็น Dual Zone ซ้ายขวาข้างหน้าแยกแบบนี้นะครับส่วนทางด้านหลังเนี่ยเป็นโซนที่สามสามารถปรับแยกอิสระแยกกันข้างหน้ากับตอนหลังได้เลยนะครับและจุดเด่นของเขานี่มีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับช่างเหมาะกับบ้านเราสักนิดกระไรนะมีสเกลบอกด้วยว่าตอนนี้เลเวลของฝุ่นข้างนอกเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับมันก็ช่วยสามารถกรองฝุ่นได้และดูสิครับสามารถปรับแอร์หลังตรงนี้ได้เลยนะกดตรงนี้ปุ๊บมันก็ control ทางด้านหลังได้นะรวมถึงนะครับเบาะอุ่นร้อนทั้งซ้ายและขวาแต่เสียดายนะไม่มีเป่าเย็นมาให้นะครับเป็นสีแดงนะหูร้อนจีเลยเวลากดสามขีดแบบนี้นะครับขับขึ้นเชียงใหม่เนี่ยสบายอย่างที่บอกเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮถือว่าโอเคแต่เบรกโฮจับเร็วนิดนึงนะมันไม่สามารถ control เบรกโฮได้เองนะครับคือเวลารถหยุดนิ่งมันก็เข้าเบรกโฮเลยแล้วก็นี่ปุ่มโหมด Econ ครับใบกัญชาประหยัดน้ำมันก็ให้มาด้วยเหมือนกันสำหรับทัศนวิสัยของรถคันนี้ต้องบอกว่าดีงามพระรามแปดอยู่แล้วนะครับเพราะดูกระจกดิโอ้โหเนี่ยเต็มท่อนแขนอย่างนี้เลยนะครับรถมันโปร่งมากและด้านหน้าโคตรกว้างนะครับรวมถึงมีกระจกบานเนี้ยนะครับที่เสา A ด้านหน้าเนี้ยมาทำให้ตัวรถเนี่ยโปร่งมากๆไม่ว่าจะมองหันไปทางไหนนะครับและดูพื้นที่เหนือศีรษะดิขนาดผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะโอ้โหแบบมากกว่าหนึ่งฝ่ามือขึ้นไปในแนวตั้งอย่างเงี้ยมันโปร่งสุดๆแม้ว่าผมจะปรับเบาะสูงขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าตำแหน่งเบาะนั่งคันนี้นะครับควรจะเล็งจากตำแหน่งกระจกทางด้านซ้ายเพราะมันมีกระจกสามเหลี่ยมเล็กๆด้านล่างนะครับให้เราเห็นซุ้มล้อทางด้านหน้าและด้านหลังนะให้ตัวรถมันไม่เกยฟุตบาทเนี่ยถือว่าดีเขาทำมานะก็ต้องปรับขึ้นมาสูงนิดนึง แบบนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับโปร่งกระจกมองข้างบานใหญ่ใช้ได้นะตัวเบาะครับวัสดุเนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์นะครับสลับกับผ้าพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะโดยรวมกันนั่งถือว่าโอเคไม่ร้อนนะครับตัวผ้าก็ระบายความร้อนได้ดีแต่ทรงเบาะเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยกระชับตัวเท่าไหร่ออกจะแนวแบนๆแฟลตๆนะครับอันนี้ก็ต้องมาลองนั่งกันดูนะว่าสรีระสำหรับเราเนี่ยจะเข้ากับตัวเบาะแค่ไหนหมอนรองศีรษะเนี่ยก็ถือว่าทำมานุ่มใช้ได้นะเป็นแบบแอบหัวหมอนมิกกี้เมาส์นิดๆนะครับคล้ายๆกับรถแบบ Honda ยุคใหม่ๆเขาว่าทำมาแบบเป็นทรงแบบนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เข็มขัดทางด้านข้างเนี้ยสามารถปรับระดับได้ด้วยก็ถือว่าโอเคด้านข้างของเบาะครับก็มีแบบที่วางแขนมาให้ถือว่าโอเคปรับได้หลายระดับนะครับแล้วก็แขนขวาเนี่ยสามารถวางได้ใช้ได้เลยนะครับกระจกเนี่ยปรับลดลงได้หมดรอบคันนะทางด้านหน้าตรงนี้ครับปรับออโต้บานเดียวนะบานด้านซ้ายครับกับบานประตูสไลด์เนี่ยไม่เป็นกระจกออโต้นะครับอันนี้ต้องปรับอัตโนมือกันเอาเองนะ เออ นั่งทางด้านหน้าก็ถือว่าสบายใช้ได้อยากรู้เหมือนกันว่านั่งข้างหลังแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันเลยดีกว่า เบาะแถวสองนี่ถือว่านั่งสบายครับสมกับเป็นเบาะกัปตันซีทจริงๆนะมีพนักวางแขนให้มาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ สำหรับตัวผมถือว่าโอเคนะไม่ได้ใหญ่แล้วก็เล็กจนเกินไปนะครับแต่ว่าคนที่ตัวใหญ่กว่านี้อาจจะต้องลองมานั่งดูนะครับว่าแบบสบายหรือเปล่านะครับด้านหลังเนี่ยอกกระชับถึงไหล่พอดีเป๊ะเลยแต่หัวเนี่ยต้องยกขึ้นมานิดนึงถึงจะนั่งได้สบายนะครับถือว่าโอเคนะพื้นที่เนี้ยเหลือกว้างมากนะครับอย่างที่บอกว่าจุดเด่นเบาะของเขาเนี่ยมันสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับเมื่อเราลองถอยดู สบายนะนี่ก็โอเคแต่เหมือนเบาะหน้าเลยอะสรีระตัวเบาะมันค่อนข้างแฟลตนะครับมันไม่ค่อยมีส่วนนูนเว้าอะไรเงี้ยรับตัวหลังสักเท่าไหร่นะนั่งนานๆก็อาจจะมีเมื่อยได้นิดนึงแต่ช่วงขาเนี่ยก็ไม่ได้ยาวมากนักนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคแต่ว่าทัศนวิสัยอืมโปร่งใช้ได้เลยนะอยากรู้เลยนั่งแถวหลังเป็นยังไงเดี๋ยวเราเดินไปนั่งให้ดูนะครับว่าแถวหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เราปรับเบาะห่างนะครับจริงๆมันสามารถปรับเบาะชิดได้ด้วยนะและแถวกลางเนี่ยเราปรับห่างสุดก็สามารถเดินได้ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปนั่งข้างหลังนะครับ พื้นที่เนี้ยก็ถือว่าเหลือใช้ได้นะครับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบดูพื้นที่หัวสิครับมันยังเหลือแบบหนึ่งฝ่ามือในแนวตั้งอ่ะรถมันสูงโปร่งเนี่ยสมกับฉายารถตู้ปลาจริงๆนะครับแล้วก็เบาะหลังสามารถปรับเอนได้นะขึ้นมาอย่างนี้ครับปรับเอนอย่างนี้ได้เลยอ่ะเราลองนั่งดูครับเอนเอนอย่างนี้นะ โอ้ทิ่มหลังนะฮะต้องยกขึ้นหน่อยปึ๊บอย่างนี้ เอ้ย ใช้ได้นะแต่ตัวเบาะมันก็จะมีความแฟลตอะแฟลตยิ่งกว่าเบาะคู่กลางอีกอันนี้คือเรียบเป็นไม้กระดานเลยนะแต่ว่าก็ยังนั่งได้นั่งไกลๆอาจจะมีเมื่อยสักนิดหนึ่งนะครับโอ้แต่ช่องเก็บของเก็บของให้มาแบบโอเคเลยถือว่าใช้ได้นะครับการเก็บเสียงโดยรวมของรถคันนี้นะถือว่าเก็บเสียงดีระดับหนึ่งนะครับข้างหน้าเนี้ยตรงคนขับเก็บเสียงดีสุดนะเสียงเนี่ยจะเริ่มมีเสียงลมครับเข้ามาเนี่ยที่ความเร็วประมาณ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับรถระดับแบบนี้นะครับแต่การเก็บเสียงช่วงหลังเนี่ยจะมีเสียงจากพื้นถนนเข้ามาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะหลุมที่สามารถเอาไว้พับเก็บเบาะได้ตรงนี้นะครับถ้าบุเก็บเสียงให้มามากกว่านี้อีกนิดนึงก็จะโอเคแล้วก็เสียงจากขอบประตูข้างหลังเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะเสียงจากพื้นถนนอะไรอย่างเงี้ยดังอยู่เหมือนกันและวันนี้ครับโชคดีเลยนะฮะวันนี้ฝนตกเราก็ได้ทดสอบนะครับว่าเสียงน้ำเนี่ยกระทบหลังคาเป็นยังไงฮะก็มาตรฐาน Honda เลยนะเปาะแปะปงเปง ให้พอได้ยินเสียงเข้ามาในห้องโดยสารเหมือนกันนะครับหลังคาก็น่าจะบุวัสดุซับเสียงมาให้ดีกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับเออแต่ว่าแอร์เขาก็เย็นจริงๆนะสมกับเป็น Honda นะครับปรับแอร์ ยี่สิบห้า องศาเนี่ยด้านหลังนี่ยังเย็นๆเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็กระจกทางด้านหลังนะครับเขาก็ทำเป็นสีชามาให้อันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว
ระบบความปลอดภัยใน Honda Stepwagon รุ่นกลาง Spada จะได้ Honda Sensing เวอร์ชันญี่ปุ่นมาเกือบครบ ทั้งเซ็นเซอร์รอบคัน ไฟสูงออโต้พร้อมไฟส่องสว่างเวลาเลี้ยว ระบบเตือนมุมอับสายตา Adaptive Cruise Control with Low Speed Following ระบบตรวจคนเดินถนนพร้อมหักพวงมาลัยอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกหน้าหลัง ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี และระบบตรวจจับป้ายจราจร แต่ถ้าใครอยากได้ไฟหน้าแบบ Adaptive แหวกได้และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ต้องขยับไปซื้อรุ่นท็อป Spada Premium Line กันนะครับ
ดีไซน์ภายนอกนะครับของ Honda Stepwagon รุ่นนี้รุ่น Spada เป็นรุ่นกลางนะครับเรียกได้ว่ามีการตกแต่งแบบสปอร์ตนะสีดำแบบนี้รอบคันนะครับทั้งกระจังหน้านะชายกันชนด้านหน้าด้านข้างตกแต่งโครเมียมรวมถึงทางด้านท้ายด้วยนะครับไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับสังเกตได้ว่าเจนนี้เจนที่หกเขามีการออกแบบให้ตัวรถมีความเป็นมินิมอลมากขึ้นนะครับแต่ยังคงความเป็นรถทรงกล่องสำหรับครอบครัวสไตล์ Honda เอาไว้อยู่ถือว่ามีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะดูเส้นสายดิ มันแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะนะครับใครหลายๆคนเห็นก็ต้องหลงรักดีไซน์แบบนี้นะครับผมและไฟหน้านะเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential ด้วยเปิดทีนึงแบบวาบวาบวาบใช้ได้นะครับคันนี้มีไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับเส้นสายด้านข้างครับก็เหมือนกันนะมีความคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Stepwagon โฉมเก่าได้เป็นอย่างดีนะครับตัดผ่านไปปุ๊บเส้นสายเรียบง่ายไม่ได้มีความซับซ้อนโค้งมนอะไรยุ่งเหยิงมากมายนะครับล้อที่ให้มานะครับเป็นล้อ สิบหก นิ้วนะครับสีดำ Berlina Black นะครับขนาด สองศูนย์ห้าทับหกสิบ นะเป็นยางครับ Bridgestone Turanza อี อาร์ สามสิบสาม นะครับผมแล้วก็ชายด้านข้างอย่างที่ผมบอกนะครับดูดิมีโครเมียมครับเส้นแบบนี้ยาวพาดไปนะครับเพิ่มความหรูให้กับตัวรถด้วยแล้วก็กุญแจของคันนี้ครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับสามารถล็อกปลดล็อกนะครับแล้วก็เปิดประตูไฟฟ้าสไลด์สองข้างได้รวมถึงเปิดฝาท้ายนะแต่ไม่มีปุ่มสตาร์ทรถนะครับเสียดายนะแต่คันนี้ครับจุดเด่นของเขาคือมีโหมด One Touch เราสามารถแตะครับเพื่อเปิดประตูสไลด์ด้านข้างได้เลยเออถือว่าทำได้ดีนะแตะนิดเดียวนะเปิดมาเลยนะแล้วก็แตะอย่างนี้ครับเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันปิดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะไม่ปิดอ่ะปิดสิ อ่านะครับ one touch จริงๆให้มาแบบนี้นะครับเสียดายนะว่าพื้นตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับไม่ได้มีบันไดข้างให้มาด้วยนะกระจกด้านหลังเนี่ยโอ้โหใหญ่ๆนะเหมือนรถตู้ปลาจริงๆนะครับทางด้านท้ายเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่เจนนี้เปลี่ยนแล้วครับเจนนี้ไม่ได้แยกประตูสองชิ้นนะเหมือนกับเจนที่แล้วนะครับมาในแนวบานเดียวกันหมดเลยนะครับกลับไปสู่ยุคเดิมของ Stepwagon และเพื่อความง่ายในการเปิดนะครับแล้วก็เปิดอย่างนี้ครับฝาท้ายก็เปิดกระเด้งขึ้นมาเลยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าสามารถปรับตั้งระดับได้นะครับแต่สังเกตครับพอมันเหลือบานเดียวแล้วเนี่ยมันต้องการระยะเปิดที่ยาวมากๆเพราะฉะนั้นครับใครนะที่อยู่ที่แคบๆที่บ้านนะติดชิดกำแพงต้องดูกันดีๆเซตระดับปรับตั้งให้มันดีๆนะครับผมทางด้านท้ายก็มีแถบโครเมียมพาดมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์ อี เอช อี วี บ่งบอกว่าคันนี้เป็นรถไฮบริด อี เอช ของ Honda เขานะพร้อมโลโก้สีฟ้ารักโลกครับดูสิเซ็นเซอร์เก็บงานดีนะอยู่ที่กันชนแบบนี้เลยถือว่าไม่ธรรมดามากนะครับสำหรับ Honda Stepwagon
สรุปจุดเด่นจุดด้อยของเจ้า Stepwagon คันนี้ จุดเด่นอย่างแรกเลย ความอเนกประสงค์และความโปร่งในห้องโดยสารที่ทำได้ดีตามสไตล์ Honda เบาะปรับและพับได้หลากหลายรูปแบบ เครื่องเบนซินไฮบริด สอง ลิตร ที่ทั้งแรงและประหยัด ขับในเมืองรถติดแค่ไหนก็ยังเห็น สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรได้ไม่ยาก ช่วงล่างซับแรงดีมาก จะหลุมบ่อเนินลูกระนาดก็ผ่านได้ฉลุยนุ่มสบาย คนนั่งหลับกันได้เพลินๆส่วนจุดที่ควรปรับปรุงอย่างแรกเลย การเก็บเสียงที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะเสียงจากพื้นถนนและลมจากขอบกระจกด้านบน รวมไปถึงเสียงฝนกระทบกับหลังคา เบาะควรให้แบบปรับไฟฟ้าอย่างน้อยที่คนขับ ถ้าเบาะกัปตันซีทปรับไฟฟ้าได้ด้วยจะ perfect เลย และความสูงของพื้นรถที่ผู้สูงอายุอากงอาม่าอาจจะก้าวขึ้นรถลำบากหน่อย แต่ก็ยังดีที่มีมือจับตรงประตูมาให้ โดยรวมแล้ว Honda Stepwagon คันนี้ถือว่าเป็นรถ MPV เจ็ด ที่นั่งที่มีขนาดใหญ่กว่าคู่แข่งอย่าง Toyota Noah และ Voxy เหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ขับไปรับไปส่งลูกด้วยตัวเอง มีความคล่องตัวเมื่อขับขี่ในเมือง และให้ความสะดวกสบายเมื่อขับออกต่างจังหวัด ไม่ได้ต้องการรถคันใหญ่เทอะทะเหมือน Toyota Alphard ผู้นำเข้าอิสระขายเจ้าคันนี้ที่ราคาประมาณ สองล้านเจ็ดแสน บาท ถูกกว่า Alphard เกือบล้านห้ากันเลยทีเดียวนะ
และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนมารีวิว Honda Stepwagon กันแบบจุใจนะขอบคุณรถทดลองขับคันนี้นะครับจาก Eaton Group เขาด้วยนะอย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปนอนปิกนิกทำกิจกรรมอเนกประสงค์กันแล้วจุกรูจุกรู